สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่อง ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับแต่ว่าฝนก็ยังโปรยปลายกันอยู่นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ นะครับ ตกทั้งคืนทั้งวันนะครับตั้งแต่หมู่บ้านนี่มาเรื่อยมาเลยนะครับ นี่เป็นผลงานของพายุบัวลอย
บัวลอย
ไข่หวาน <laughs>
ถ้าบัวลอยมากอ้วมโลดติ
บัวลอยไข่หวานจัดหนักนะครับทั้งตัวเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เบื้องทางเพจต่างๆน้ำท่วมนะครับ
อันมีหมอลำกันว่าบัวลอยก็ตีกัน
มันบัวลอยหลายอย่าง
บัวลอยนี่ก็บัวลอยน้ำท่วม
บัวลอยน้ำท่วมบัวลอยไข่หวาน ถ้าบัวลอยอีกอันนึงก็น้ำหมอลำซิ่งถ้าบัวลอยขึ้นนี่ก็จะใส่กันเลย <laughs> ถ้าเพลงบัวลอยขึ้นนะครับจะใส่กันเลย
มันก็ร้องให้บัวลอย
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับในเสาร์ของวันที่30นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ หลังจากแอดวิไลสรุป อันดับ1ถึงอันดับ4ครับงวดนี้ตัวเลขที่ชนกัน ทุกสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอนะครับ มือนี้ตื่นขึ้นมา แม่บ้านเพิ่นก็บ่ได้ไปกรีดยาง เพิ่นก็มาเฮ็ดงานของเพิ่น ส่งกาแฟให้กินแล้วมื้อนี้เป็นผู้ส่งกาแฟให้แม่บ้านกิน
แซ่บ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 
เอาคาส่งกาแฟมาตัว
อือหือ
แก้วละ100ดิ
แซ่บแท้
เพิ่นมาเฮ็ดผือเพิ่นนะครับบัดนี้เฮ็ดผือเพิ่นบ่มีแดดตากบัดนี้ FC
เออก็ว่าท่านตากแล้วเนาะ อื่นมือฮื้อก็มีแดดมันก็
แต่ว่าเพิ่นปลูกมันมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็คือสิไปแล้วล่องมัน
ไปกับย่านไทยขึ้นไหม
ขาดแล้วป่านนี้
ทั้งเบิกทั้งกบไม่ได้ที่เรานั่นแหละ
ครับมาพบมาเจอกันหลังจากแอดวิไล ปล่อยตัวเลขแนวทางสุดสรุป ตัวเลขสำนักที่ชนกันนะครับ ไปแล้วนะครับมาใน คลิปนี้จะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ เจสวนยางนะครับแต่ว่าเป็นสูตรล่างอย่างเดียวนะครับ จะบ่มีเลขวิ่งนะครับเจสวนยางจะจับคู่มาให้เลย นะครับล่างอย่างเดียวของเจสวนยางนะครับ เอามืออื่นนะครับวันที่1งวดนี้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลประกาศผล ตรงกับวันพุธ ที่1ตุลาคมนะครับ แป๊บเดียวเดินทางมาถึง เดือนตุลาคมแล้วครับก็คือมืออื่นนะครับจังใดกะ แอดวิไลกับบ่มีหยังนะครับก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ สกๆมันๆร่ำรวยกันกับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลได้นำเสนอ ฝากตอน FC กันนะครับ ละกะ อยากให้กันเข้ากันห
อื้ออื้ออื้อคือบ่เบิ่งให้แน่วะ
ลายสำนักนะครับตัวเลขแนวทาง
คือเลือดออกเท่านั้น
ไม่ยังล่ะ
ยุ่งแล้ว
ห่วยยุ่งจังไดจังกัดคน คือบอกกัดมันก่อน ก่อนมันสิกัดก็กัดมันก่อนตัว ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเจ๊สวนยางล่างอย่างเดียวนะครับ จะเกิดแอดวิไลกับเว้าทุกคลิปนะครับกับมี FC คอมเมนต์มาอยู่นะครับก็คือเรื่องของตัวเลขแนวทางของปู่594นะครับงวดนี้ ก็คือแอดวิไลบอกนะครับปู่ งดให้ตัวเลขแนวทาง1งวดนะครับ เนื่องจากตัวเลขแนวทางของปู่ หลุด2งวดติดปู่ก็เลยเบรกนะครับเบรก ไว้ เพื่อจะรีแลกสูตรใหม่ นะครับ ก็เลยแจ้ง บอก FC ไปหลายคลิปแล้วนะครับ <coughs> สำหรับสาย
แต่ว่าก็ยังถามมาคือเก่าติ
ครับ สำหรับ ซองล่างสายพอนะครับแอดวิไลปล่อยไปเลยเด้อ FC มี FC คอมเมนต์มาว่าปล่อยไปนะครับปล่อยไปแล้วนะครับ ก็คือนะครับให้ FC นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราอาจจะเข้าใจว่าเราเคยกดติดตามนะครับ แต่ว่าบางเที่ยบางที่นะครับระบบมัน เปลี่ยนนะครับเราก็ต้องกด ย้ำอีกนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เขาจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางนะครับ อาเจสวนยาง1 ตุลาคม ยุ่งเนาะ
ยังไงออกไงพ่อ
ฝนลิ้นก็ยังมียุ่งอยู่
ยังไงสิออกแล้ว
ครับช่วงนี้ยุ่งออกนะครับ ช่วงเสริงสางช่วงจัดสว่าง
โตมันกัดในยุ่งหน่อยดิยุ่งไง กัดเจ็บหน่อย
แอดวิไลก็เป็นวัดนะครับ FC
3 มือดี4 มือไข่
เป็นวัด ครับมาเบิ่งกันนะครับตัวเลขแนวทางของเจสวนลายาง อาจจะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ในบ้านว่า3 มือดี4 มือไข่เพราะปั่นเล็กหน่อยติ กับมอมว่าท่านในหุ่ม คืออากาศเย็นแน่บ่ได้ปั่นเล็กหน่อยสิ เริ่มจากชุดแรกครับ มันมีเหล็กวิ่งได้ FC ชุดจับคู่เลยครับ64ครับ
มาแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอ
84
คุณเล่าลังนี่หรอนะ
ยังน้องไลอ่อนบ่
ตื่นมาแล้ว
เมื่อนี้น้องไลอ่อนมานอน กับพี่ผู้ผา94 54เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC แล้วก็ 24สุดท้ายคือ 14มีแค่นี้นะครับ6ชุดนะครับ6ชุด เป็นล่างอย่างเดียว ของเจสวนยางนะครับสูตรหนึ่งจะมีสูตรมัดร่วม บนล่าง แต่สูตรนี้เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ แคปหน้าจอกันเลย ครับวันนี้วันที่30นะครับ ลงให้วันที่ <coughs> โอ้ขออภัยนะครับจามฟิ่งฟิ่งเลย ลงให้วันที่30กันยายนครับ68ครับเรียบร้อย ขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับมี นะครับเจ๊สวนยาง1ตุลาคม68นะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเบิ่งให้ดีล่างอย่างเดียว64 84 94 54 24 14สรุปแล้วก็คือ4เป็นหลักหน่วยนะครับ4เป็นหลักหน่วย นะครับเบิ่งให้ดี นะครับสำหรับผู้ใดมักติด4จัดอยู่ในนี่นะครับโชคหมานกันแน่นอน นะครับเอาฝากแชร์ไปให้กำลังใจเจ้สวนยางน้ำนะครับ คลิปนี้จากลากันไปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ สกๆมันๆลำรวยลำรวยมืออื่นได้เฮกันทั่วช่องสวัสดีครับ